สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ challenge ครั้งใหม่ ไมค์ชอบสีน้ำเงิน ส่วนแมนดี้ชอบสีชมพู และวันนี้เราต้องสลับสีกัน แต่นั่นไม่ใช่ความสนุกทั้งหมดนะที่พวกเขาต้องเจอในวันนี้ เพื่อนๆของเราต้องลองขนมหวานที่น่าทึ่งและน่าหยะแหยง มาดูกันว่าพวกเขาจะรับมือได้ยังไง ไปดูกันเลย ว้าว นี่คือหมากฝรั่งสีชมพูที่ฉันชอบอะ น่าเสียดายที่นายเป็นคนได้ เจ๋งจัง ฉันไม่เคยกินมาก่อนเลย โอ้โห อะไรกันเนี่ย ทีนี้ก็กินได้แล้ว ฉันชอบมากๆยมยมยม เออแย่ ฉันควรบอกเขาดีไหมว่ามีผมติดอยู่ที่หมากฝรั่งนะ อร่อยจังเลย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงชอบขนาดนั้นแมนดี้ โอ้ย มีไส้ด้วยเหรอ เอ๊ะ มันคือผมอะ น่าขยะแขยง ไม่ ทำอะไรเนี่ย โอ้ย ขอโทษ นี่มันน่าขยะแขยงมาก ไม่เอาหน้าตาเธอแล้ว ใครรู้ที่ฉันตะเกียบบ้างอะไม่ใช่ฉันแน่นอน ดีนะที่ฉันมีแกดเจ็ตอยู่ มันคือส้อมไฟฟ้าสะดวกมากเลย กลิ่นหอมจัง แม่จ๋า ทำไมมันเผ็ดขนาดนี้ น่าสงสารแมนดี้ เธอต้องระวังกับบะหมี่สีน้ำเงินนะ แล้วเข้าตู้ปลาช่วยได้เสมอ โอ้ยเขายังชั่วนะ ขอบคุณนะไมค์ โอ้ มีปลาทองอยู่ในปากฉันด้วยอะ ไม่นะ ลงน้ำไปเลย ฉันขอโทษ โอ้ไมค์นายทาลิปสติกเหรอ เปล่านะทำไมปากฉันเป็นสีชมพู ของเธอเป็นสีน้ำเงิน ฉันคิดว่ามันตลกดี โอ้ว้าว อะไรกันเนี่ยดูสิเยลลี่หมีตัวใหญ่ สุดยอด ฉันได้โอริโอชิ้นยักษ์ โอ้ ฉันเพิ่งสังเกตเห็นมีเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในด้วย และฉันก็มีไอเดียสุดฉลาดแล้วล่ะ เมื่อฉันโตขึ้น ฉันอยากจะเป็นหมอและรักษาสัตว์พ่อแม่ของฉันเลยให้ชุดอุปกรณ์ผ่าตัดมาเป็นของขวัญด้วย แบบนี้ฉันสามารถผ่าตัดหมีได้แน่นอน ก่อนอื่นก็ใช้มีดผ่าตัด จากนั้นก็ใช้ครีม แบบนี้แหละที่เราต้องการ เธอเท่มาก ใช่แล้วสำเร็จ น่ารักจังเลย นี่ อย่านะเจ้าคนเจ้าเล่ห์ เอาล่ะเล่นเสร็จแล้ว ตอนนี้ได้เวลาของอาหารแสนอร่อย น่ากินจัง และเป็นเยลลี่ที่อร่อยเกินบรรยาย โอ้ใช่ ไมค์นายไม่ต้องรอฉันก็ได้นะ โอ้ขอบคุณนะ ฉันหิวมากๆเลย แต่คุกกี้ใหญ่เกินไปจุ่มในแก้วไม่ได้ อะไรกันเนี่ยเร็วเข้าสิโอ้ย ไมค์นายเป็นไรไหม โอ้ยฉันไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้ฉันเปียกไปหมดแล้ว โอ้ย พระเจ้าเมื่อกี้มันไม่ดีเลย แต่ว่าตอนนี้คุกกี้มีแต่นมเต็มไปหมดแล้วก็ยังชั่ว นี่มันอร่อยมากๆเลย หยุดไม่ได้เลยล่ะ ฮะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว นี่แหละความสุข โอ้ฉันคิดไปเองหรือว่าจมูกฉันเป็นสีชมพู ส่วนของฉันเป็นสีน้ำเงิน ตบแปะตบแปะ โอ้โห ต้องอย่างนี้สินูเทลล่าของเธอ ว้าว เธอโชคดีแต่ฉันโชคร้ายได้ชีส มันขึ้นราด้วย จริงๆมันคืออาหารนันโอชาเนอะ เร็วเข้าเร็วเข้าแมนดี้ โอ้ย ฉันไม่อยากกินนะ ฉันบอกให้กินเร็วเข้าก็ได้ก็ได้ น่ากลัวจังเลยโอ้ฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมแล้ว ตอนนี้ฉันจะกินมันแต่ว่าต้องสวมชุดป้องกันและแว่นตา และแน่นอนที่หนีบจมูกด้วยนะ ใช่แล้วมันอยู่นี่ จะได้ไม่ต้องดมกลิ่นเหม็นๆและสามารถกินมันได้ง่ายๆและกินชีสให้หมดได้ เอ้ย นี่มันไม่ได้ผลเลยเร็วเข้าเร็วเข้าเธอทำได้ ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันกินมันอยู่จริงๆอะ พอกันทีฉันทำได้แล้ว เก่งมากเก่งมากแมนดี้ โอ้ยอากาศบริสุทธิ์ เฮ้ยเอาล่ะไมค์ถึงตานายแล้ว ฉันรออยู่เลย สุดยอดนูเทลล่าอ่ะแล้วก็อร่อยเกินบรรยาย เยี่ยมฉันพร้อมจะกินทั้งวันทั้งคืนเลย ยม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  โอ้ ยังเหลืออีกนิดหน่อยตรงนี้ ฉันต้องกินให้หมด แมนดี้หัวฉันติดอะช่วยฉันด้วย ดึงดึงอ้าย โอ้ย แมนดี้หูเธอเป็นสีน้ำเงิน หูของเธอก็เหมือนกัน3 2 1เอาอะไรนะ3 2 1อะไรกันเนี่ย งั้นอีกครั้ง โอ้ในที่สุด ฉันได้แฟนต้าสีน้ำเงิน ส่วนฉันได้แพนเค้กดูน่ากินมากเลย มีเบอร์รี่ด้วยสุดยอด ราสเบอร์รี่ฉ่ำและสดจริงๆและต่อไปมาลองแพนเค้กกัน อร่อยมาก หยุดไม่ได้แล้วจริงๆ แต่ว่าแพนเค้กฉันสามารถทำอย่างอื่นได้ทำให้แมนดี้กลัวบู ฮะตลกจัง แต่ตอนนี้ตาฉันแล้วฉันอยากลองแฟนต้าของฉันมากๆแต่ว่าทำไมมันไม่ไหลออกมาล่ะ หรือว่ามันจะเป็นเจลลี่นะ แต่บีบออกมาไม่ได้อะ ไมค์ช่วยฉันหน่อยได้เปล่า แน่นอนอ้าปากกว้างๆนะ โอ้ไม่นะ มันแรงเกินไปแล้วอะไรกันเนี่ย โทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เธอโอเคไหมแมนดี้ พูดยังไงดีล่ะ โอ้โหคอของเธอ จริงด้วย อะไรกันเนี่ยดูคอของนายสิ แม่จ๋าทำยังไงดีคอฉันเป็นสีชมพู โอ้ของกินใหม่ ฉันได้เค้กที่มันสุดยอดมาก ส่วนฉันได้มันฝรั่งทอดสีชมพูของ Pringles อร่อยจังเลยอะ ขอลองหน่อยนะ นี่ ฉันไม่แบ่งนะ มันฝรั่งทอดอร่อยเกินไปที่ฉันจะแบ่งได้อะ โอ้ไม่นะมือฉันติดแมนดี้ช่วยหน่อยสิขอร้องจะไม่ต้องไก่อีกแล้ว เออก็ได้งั้นจะช่วย โอ้ยโอ้ย ดูเหมือนจะออกแล้วนะโอ้ไม่นายตลกจังเลยดูเหมือนเป็ดอะ มันฝรั่งแสนอร่อย งั้นก็ตาฉันบ้างแล้ว แบ่งให้หน่อยนะอยากกินเค้กป๊อป แน่นอนเอาไปสิ หลอกนะไม่แบ่งแบ่งไม่แบ่งเอาไปเลย นี่อะไรกันเนี่ย ไม่แบ่งก็อย่ามาแกล้งกันสิ เค้กป๊อปแสนอร่อย โอ้ถึงเวลาฉันแกล้งบ้าง บูม ฮะต้องอย่างนี้สิตลกจัง โอ้ยเห็นตัวเองหรือเปล่าอะดูหน้าเธอสิ ไม่เห็นตลกเลยนะ แต่ว่ามันอร่อยมากๆยำยำยำ โอ้ยเอาละงั้นก็เอาผ้าไปเช็ดสิแมนดี้ ขอบคุณนะ เออไม่นายเห็นตัวเองหรือยังอะ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน หน้าฉันเป็นสีชมพูส่วนหน้าของเธอเป็นสีน้ำเงิน ไม่อย่ามายุ่งนะหยุด ว้าวเครื่องดื่มสีชมพูแก้วใหญ่มาก น่าเสียดายที่สีโปรดของฉันเป็นสีน้ำเงินนะ งั้นก็มาสลับกันดีไหมล่ะ เอาสิ เธอเริ่มก่อนเลยขอบคุณนะ อร่อยอร่อยมากๆใช่อาหารสีน้ำเงินก็อร่อยแต่ฉันเป็นแฟนสีชมพูมากกว่า น้ำนี่มันอร่อยเกินบรรยาย โอ้ย แมนดี้แต่รู้อะไรไหมฉันสามารถใช้หลอดกินลูกกวาดได้แต่ดูดไม่ขึ้นเลยสิ รู้อะไรไหมมือสะดวกที่สุดแล้วล่ะ วิเศษไปเลยฉันคิดถึงอาหารสีน้ำเงินมากๆ ต้องอย่างนี้สิ Oh my god. ไมค์ ดูพวกเราสิ แบบนี้ก็ยิ่งเจ๋งยูฮู